สวัสดีครับ ผม Daddy Arm นะครับ แล้ววันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาพูดเกี่ยวกับบริษัทเกรดการ์ดนะฮะหน้าใหม่มาแรงได้ขนาดนี้นะฮะซึ่งบริษัทนั้นก็คือบริษัทที่ชื่อว่า TAG หรือว่า TAG นะครับซึ่ง TAG ของเขาเนี่ยย่อมาจาก Technical นะครับ Authentication and Grading ย้ำนะฮะมีคำว่า Technical ด้วยเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย TAG เองเนี่ยนะฮะเน้นเน้นย้ำมากในเรื่องของการใช้เรียกว่าเทคโนโลยีนะครับในการที่จะมา grading card ต้องบอกว่าบริษัท TAG นะฮะเริ่มด้วย founder ที่ว่าคุณสตีฟ แคสซึ่งก็เป็นนักสะสมเรานี่แหละฮะซึ่งแบบสะสมมานานมากเป็น สิบ สิบ ปีนะแต่ว่าก็เจอปัญหานะเหมือนกับเราเราเลยก็คือไอ้บริษัทเกรดการ์ดทั่วไปที่เราเจอเนี่ยมีความเลยนะไม่คงเส้นคงวาของการเกรดนะบางทีเกรด cross ไปปุ๊บอ้าวคะแนนก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะหรือว่า แค่แกะมาแล้วก็เกรดบริษัทเดิม หรือว่าคะแนนเกรดนะครับมันก็ไม่ได้ไม่ได้เหมือนเดิมแสดงว่าเฮ้ยการเกรดการ์ดในปัจจุบันมันมีปัญหาแน่นอนเลยนะซึ่งคุณสตีฟแคสเนี่ยนะฮะก็เลยเรียกว่าใช้ว่าเป็น สิบ สิบ ปีนะตามตามเว็บไซต์เขาบอกนะในการพัฒนาเรียกว่าเป็นทั้ง เอ ไอ นะ Machine Learning ต่างๆ ที่ช่วยในการเกรดการ์ดซึ่งจุดขายเลยของ TAG เลยคือหนึ่งนะฮะเรื่องของการว่าเขาบอกว่าโปร่งใสมากเลยนะฮะเพราะว่าใช้เรื่องของเรียกว่าเทคโนโลยีนะฮะเรื่องใช้ Machine Learning มาช่วยในการในการ grading แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมีสิ่งที่เรียกว่า Digital Report ซึ่งเจ๋งมากๆ เดี๋ยวผมให้ดูนะกับที่สองจุดขายก็คือนี่เลยเรื่องของ slab หรือว่าไอ้ตัว อะไรนะกรอบมันที่สวยมากๆนะซึ่งวันนี้เองเนี่ยผมมีใบหนึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูนี่นี่ครับใบนี้ นี่ อ่านี่เห็นไหมอย่างแรกเลยนะผมว่าจุดขายของเขาก็คือเห็นไหมอ่านี่ให้ดูนี่นะครับ ความใสฮะ ไอ้ไอ้ตัว slab ของเขาเนี่ยใสมากๆเทียบกับสมมตินะผมให้ดูเทียบกับ นี่คือ บี จี เอส นะฮะเห็นไหมนะซึ่งผมว่าไอ้ตัวเอ่อของ TAG เนี่ยมีความใสมากกว่าแล้วผมว่ามันสวยกว่านะครับซึ่งอันหนึ่งจุดขายนั่นก็คือนี่ฮะตรง label เห็นไหมตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นของเอ่ออย่าง บี จี เอส หรือ พี เอส เอ เนี่ยจะเป็นกระดาษนะฮะกระดาษแล้วก็ใส่เข้าไปใช่ไหมแต่ว่าของ TAG เนี่ยนะครับเป็นเรียกว่าเป็นเลเซอร์เอ่อปริ้นลงไปนะหรือว่ากัดลงไปในบนตัวพลาสติกเลยนะฮะอันนี้คือจุดขายของเขาอันนึงเลยซึ่งแน่นอนนะฮะ เอ่อ อันหนึ่งที่เราเห็นก็คือเราเห็นตัว คิว อาร์ code ด้วยซึ่ง คิว อาร์ code เนี่ยผมเชื่อว่ามันคงเป็นเหมือนเป็นกระดาษมาแปะนะซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับและหนึ่งจุดขายหนึ่งของเขาก็คือเห็นไหมฮะว่า เรียกว่าไอ้ label เขาเป็นแบบว่า bilingual นะคือมีสองภาษาด้วยอย่างเงี้ยอย่างการ์ดนี้นะครับเป็นการ์ดเอ่อภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมก็จะมีภาษาญี่ปุ่นด้วยภาษาอังกฤษด้วยอย่างนี้นะครับอ่านี่เห็นไหมฮะแรกเลยนะฮะ กรอบมันสวยมากๆนะแต่คราวนี้ความหนาขอดูนี่ความหนาความหนาของมันนะฮะนี่ความหนาของการ์ดของ TAG จะบางกว่าของ เอ่อ บี จี เอส นะครับแต่ว่าก็จะหนากว่าของ พี เอส เอ นี่ พี เอส เอ นี่ พี เอส เอ จะบางมากเลยนะฮะ แต่ว่าของ TAG นี่จะหนาขึ้นมาหน่อยว่าเป็นกลางๆแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเลยที่ผมชอบเลยเกี่ยวกับ slab ของ TAG นี่ก็คือ เอ่อ เรียกว่านะ เอ่อ ตัวที่เอาไว้ยึดการ์ดข้างในเนี่ย มันพอดีมากๆเลยนะครับกับการ์ด ซึ่งจะเห็นเนี่ย อย่างการ์ดโปเกมอนไงครับ อย่างของ พี เอส เอ ที่ผมให้ดูเนี่ยอย่างนี้ เนี่ย บางทีเนี่ยนะฮะ รุ่นนี้บางอันเนี่ยผมเขย่าเนี่ย มันมีเสียงด้วยนะ คือมันมันไม่สนิทนะ มันก็จะเลยทำให้การ์ดเนี่ยมันขยับได้ด้วยนะฮะ อันนี้ของ พี เอส เอ ส่วน บี ที เอ็กซ์ เนี่ย แก้ปัญหาโดยการใช้นี่เลย เป็นตัว แผ่นแผ่นยางพลาสติกอันเนี้ยข้างในเนี่ยนะฮะ ซีลอีกรอบหนึ่งแล้วก็แปะไปทำให้การ์ดไม่เขยื้อนก็โอเค แต่มันก็เรียกว่านะ มันก็จะมีเห็นตัว ตัว sleeve ข้างในอีกอันหนึ่งแต่ว่าของ TAG เนี่ยนะครับ ไม่มีเลย ซึ่ง ต้องบอกว่ามันนี่มันพอดีกับการ์ดมากๆเออผิดอันนี้ นะฮะมันพอดีกับการ์ดมากๆเลยนี่เห็นไหมครับอ่าโอเค แล้วต่อไปนะอันนี้คือเรื่องของ เอ่อตัวกรอบมันใช่ไหมตัว slab มันใช่ไหมต่อไปผมว่าจุดขายที่บอกว่าสุดๆเลยของ TAG เลยก็คือเรื่องของ Digital Report ซึ่งเราสามารถที่จะสแกนนะครับนี่ สแกนตัว คิว อาร์ Code ตรงนี้ปุ๊บนะฮะแล้วมันก็จะลิงก์ไปที่ตัว report ที่อยู่ในเว็บไซต์เลยซึ่ง น่าทึ่งมากสุดยอดมากอ่ะเดี๋ยวผม จะให้ดู อันนี้พอผมเข้าไปที่ตัว เอ่อ คิว อาร์ Code ปุ๊บเนี่ยอย่างการ์ดเมื่อกี้เห็นไหมฮะจะขึ้นเลยนี่ TAG Score เรียบร้อยปุ๊บ นี่ลงมาข้างล่างนะฮะ ซึ่งอันนี้ เขาบอกว่า Surface Detect Transparency Slider อันนี้ผมว่าสุดยอดมากๆ อันนี้เอาไว้ดูเรียกว่าเป็น Surface เอ่อรอยทุกอย่างบน Surface นะฮะนี่เราลองมี slide bar ไหมฮะลองเลื่อนลงนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมเฮ้ยเราเริ่มเห็น รอยบนบนผิวมันอะ เนี่ยเห็นไหมฮะปุ๊บเราเห็นว่าเฮ้ยนี่ตรงนี้ก็มีจุดหนึ่งตรงนี้เห็นไหมนี่มีจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เงี้ยซึ่ง โห ดีมากๆเนี่ยเห็นชัดเลยคือไม่ต้องไม่ต้องบอกเลยนะว่าใครเป็นอะไรเนี่ยมานี่เราเห็น ชัดเจนมากอย่างเงี้ยมีรอยมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยรอยเงี้ยครับเห็นชัดมากนะปรับขึ้นได้ ปึ๊บนี่เลื่อนลงมาปึ๊บอ่าอันนี้บอกป๊อปนะฮะอันนี้ไม่พอมีการเรียกว่า rank กันด้วยนะระหว่างการ์ดใบนี้นะฮะระหว่างการ์ดอะไรนะการ์ดก๊อปปี้ อันนี้นะฮะในเรียกว่าในในเกรดต่างๆด้วยอย่างเงี้ยนี่มีให้ดูด้วยแต่ว่าที่ผมว่า เฉยๆนะผมไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่าที่ผมว่าเด็ดเลยก็คือนี่นะฮะ อันนี้บอกเลยค่า centering เท่าไหร่นะ front left right นะฮะ top bottom เท่าไหร่นี่ชัดเจนมากนะ surface มีเอ่อมีรอยอะไรเปล่าไม่ไม่มีนะอย่างงี้ไหม แล้วก็ดู เนี่ย นี่นะฮะ การ scaling คะแนนของเขานี่คือเป็นส่วนพันนะ ถึงแม้ว่าเกรดเนี่ยถึงแค่สิบจัง แต่เวลาเราเขาเขาเขาเลยนะเขาเกรดเนี่ยเขาใช้เรียกว่าเป็นสเกลที่ที่ละเอียดมากๆเลยเนี่ยเต็มพันเห็นไหมฮะเนี่ยแองวัดทั้งเอ่อเนี่ย angle ด้วยเนี่ยทุกอย่างเลยไหมฮะนี่ทั้ง front นี่ นี่นี่คือมุมใช่ไหมฮะนี่ edge ไหม โหละเอียดมากๆปึ๊บ corner detail นี่แล้วเขาถ่ายรูปมาด้วยนะนี่ นี่ไหมฮะนี่นี่ นี่เห็นไหมปึ๊บโอเคเนี่ยเห็นไหมก็คะแนนเรียกว่าเกือบเต็ม นี่เลื่อนได้ด้วยเลื่อนได้ด้วย ลงมาอีกปึ๊บนี่ back corner edge นี่ไหมฮะ โชว์ edge ด้วยนี่เต็มเลยไหมเต็ม เนี่ยชัดเจนคือปฏิเสธไม่ได้เลยว่า คะแนนนี้ได้มายังไงเห็นไหม นี่ ข้างด้านหลังด้วย แล้วไม่พอนี่ มีรูปเรียกว่าถ่ายแบบอย่างสวยเลยนะของ การ์ดของเราแล้วก็ สามารถที่จะโหลดออกมาได้นะฮะทั้งหมดเนี้ยโหลดมาได้หมดเลยเป็น zip file ผมโหลดมาแล้วสวยมากๆเรียกว่าใครที่แบบอยากจะไปขายต่อนะโหลดจากนี้ปุ๊บแล้วไปลงขายได้เลยนะสวยจริงๆเลยเมื่อกี้นะฮะก็เป็นเรียกว่าเป็นจุดเด่นเลยนะฮะของทาง TAG หรือว่า TAG นะฮะแต่ว่าแน่นอนมีข้อดีนะฮะมันก็ต้องมีข้อด้อยแล้วก็มีจุดที่ต้อง concern หรือว่าต้องระวังไว้นะฮะต้องบอกว่าพอดีเลยนะฮะเมื่อคืนเนี่ยผมเรียกว่าคุยกับทางแอดมินแม็กจากเพจเอ่อเอ่อ Treasure Case นะฮะซึ่ง แอดมินแม็กบอกว่าเฮ้ยเขาเคยไปเห็นนะเรียกว่าฝรั่งเนี่ยเขามีการแกะไอ้ตัว slab ของ TAG เนี่ยเรียกว่าแค่บิดมันก็แตกแล้วนะออกมาผมก็เลยนะลองไปดูไอ้คลิปตรงนี้บ้างนะแล้วก็เห็นจริงๆด้วยนะฮะคือต้องบอกว่า ทางเจ้าของคลิปเนี่ยเขาลองแกะนะคือเขาลองบิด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 ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามันก็แตกออกมาเลยนะฮะซึ่งสิ่งที่เขาแตกเนี่ยว่าทำไมมันแตกเนี่ยฮะคือเขาบอกว่าปกติเนี่ยเวลาที่เราจะ slab สองอันเนี่ยมาประกบกันใช่ไหมฮะเขาต้องทำเรียกว่าเป็น ultrasonic seal นะครับซึ่งอย่าง พี เอส เอ บี เอ พวกเนี้ยเวลาเขา seal เขาจะ seal เรียกว่าครบหมดเลยรอบหมดเลยนะฮะแต่ว่าของ TAG เนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าจะ seal แค่บางส่วนแค่นั้นเองนะทำให้เรียกว่ามันก็เรียกว่ามีความแข็งแรงที่น้อยกว่า ของบริษัทเกรดการ์ดอื่นๆนะครับซึ่งพอคลิปนี้ออกไปปุ๊บเนี่ยทาง TAG เนี่ยก็เลยเข้าเข้าไปตอบนะคอมเมนต์เลยทันทีนะต้องบอกว่าเขาบอกว่า เรียกว่า action เร็วมากนะซึ่งทาง TAG ก็ตอบเลยว่าตอบโอเคนะคือก็บอกว่าเอ้ยก็ขอบคุณนะที่ว่าอุตส่าห์มาทดสอบอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เขาก็บอกว่าสาเหตุที่เราบอกว่าเขาเขายอมรับก่อนนะว่าอ่าเวลาเขา seal เนี่ยเขาไม่ได้ seal เต็มครบนะเขา seal แค่บางส่วนเองที่ตามที่เขาคิดว่ามันพอแล้วนะเพราะว่าอะไรเขาบอกว่า ถ้าเขาซีลทั้งหมดเนี่ยนะครับมันจะมีความไม่สม่ำเสมอกันนะครับทำให้เรียกว่าความใสมันลดลงนะฮะนี่คือเหตุผลของเขานะครับแล้วเขาบอกแต่เขาบอกว่าแต่เขาเนี่ยตอนนี้เองมีการพัฒนาแล้วนะนะเรียกว่าปรับปรุงนี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยซึ่งเขามีการคุยกับทางเจ้าของ คลิปเรียบร้อยแล้วเรื่องเนี่ยเดี๋ยวเขาจะลองส่งมาให้ทางเจ้าของคลิปแล้วลองทดสอบอีกทีนึงนะครับก็เรียกว่าเออก็ดีนะครับก็คือยอมรับเลยแล้วแล้วบอกโอเคเดี๋ยวเราจะทำพัฒนาต่อไปนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นข้อเอ่อควรระวังแล้วกันนะครับแล้วก็ดูต่อไปว่าสุดท้ายเนี่ยไอตัว TAG มันจะเป็นยังไงนะครับกับอีกอย่างนึงนะฮะอันนี้สำหรับผมเองผมบอกว่าเอออย่างบริษัทที่เกรดการ์ดนะฮะหรือบริษัทที่ต้องไป certify คนอื่นเนี่ยผมเรียกว่าความน่าเชื่อถือเนี่ยสำคัญมากเลยนะซึ่งผมว่าความน่าเชื่อถือเนี่ยนะครับมันต้องเรียกว่าเก็บเป็นเป็นอะไรนะมันเป็นสิ่งที่ต้องสะสมตามเวลาเนะหมายความว่าอย่างบริษัทเกรดการ์ดอย่าง พี เอส เอ บี จี เอส เนี่ยเขาทำมานานแล้วแล้วก็เรียกว่าไม่มีจุดไม่มีเรียกว่าไม่มีจุดด่างพร้อยนะผมว่างั้นแล้วกันนะฮะทำให้เรียกว่าคนก็ค่อนข้างยอมรับนะแต่ว่าอย่าง TAG เนี่ยนะฮะเป็นน้องใหม่มาเลยนะฮะผมว่า ต้องรอให้เรียกว่าเวลาพิสูจน์แล้วกันนะผมว่าว่าเขาจะไปได้ถึงไหนนะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับสำหรับเรียกว่าใครอยากจะเป็นทางเลือกผมว่าโอเคนะแต่สำหรับผมเองเนี่ยนะฮะสำหรับการ์ดที่มีอาจจะมีราคาแพงนะครับหรือว่าการ์ดที่ผมตั้งใจจะเก็บ ยาวๆน้อยลงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ยังไงผมก็ยังเลือกบริษัทหลักอยู่ทั้ง พี เอส เอ บี จี เอส ซี จี ซี เอส จี ซี ดูอย่างเงี้ยนะครับผมนี่คือสิ่งที่ผมคิดนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าใครนะฮะสนใจที่จะส่งเกรดตอนนี้เองเนี่ยผมเห็นเนี่ยที่เมืองไทยจริงเนี่ยมีแค่ถ้าที่ผมเห็นนะมีแค่ที่เดียวคือเอ่อทางเพจ Treasure Case นะผมไม่ได้ค่าในหน้าแต่ว่าก็เรียกว่าเป็นข้อมูลให้กันเผื่อใครสนใจแล้วก็ต้องบอกกันนี้ครับว่าไอ้ตัว TAG เนี่ยฮะไม่ได้ส่งได้เกรดทุกอย่างนะ TAG เนี่ยรับพวก ที ซี จี อยู่แล้วนะพวกดราก้อนบอลโปเกมอนยูกิโอ การ์ดกีฬาด้วยแต่ว่าต้องเป็นการ์ดที่เอ่อ ไปนะเกาะหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะฮะอันนี้เขาถึงจะรับด้วยนะครับนี่ก็เช็คให้ดี นะครับอ่ะ แล้วก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ